สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับต้นคนอี
สานครับ
มื้อนี้ต้นคนอีสานสิพาพี่น้องมารีวิวหยัง ใบหยังกัน
ใบเปิ้ลสีแดงครับ
พลาสติกครับ พลาสติกชนิดบางสีแดงครับผม คัน 145 cm ครับผม ส่งให้พี่น้องทางโคราชครับผม เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งรายละเอียดครับ ตัวนี้จะเป็นคันไม้ไผ่สังไพรครับผม แข็งกกอ่อนปลายครับผม ตัวนี้จะเป็นใบพลาสติกชนิดบางครับ สีแดง ถ่วงด้วยหัวหวายแบบผ่าเคิ่งคือเก่าครับ แล้วก็ถ่วงด้วยขี้ผึ้งแท้ครับผม ไนลอนนี่จะเป็นไนลอนแท้ครับ ตาระฆังทองครับผม ใส่เส้นเดียวคายเกลียวออก สามเส้นทบกันหกเส้นครับผม นี่ครับ เป็นไง เป็นตาดังบ่ เพิ่งสิเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าฟังเสียงกันเลย มาถ่าฟังเสียงกันเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ครับผม ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ธนูใบพลาสติกหัวหวาย คัน 145 cm ครับผม กะดังประมาณนี้ครับ เติด เติดหลายๆ ครับผม ดังใสแกร่งม่วนมือครับ ไผสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเด้อ แต่ว่างานว่าวเต็มครับผม ช่วงนี้ ถ้าไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดติดตามให้ต้นคนอีสานนะครับเนาะ โอ้ย เมื่อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ พอดีเป็นไข้นะครับพี่น้อง เลยเมื่อยแฮง พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ